สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ สาม นาทีเรื่องเล่าอัปเดตอเมริกาค่ะ ในโซนอ่า LA County นะคะ ก็ ทุกคนคะช่วงนี้นะคะจากที่เราได้ไปเที่ยวโซนทะเลนะ ที่ห่างจากบ้านเราโซน ซานตาบาบาร่าบีชนะคะ ที่ซานตาบาบาร่าบีชใช่ไหมครั้งที่แล้วที่เราไปนะคะ ก็คือตอนนั้นที่เราไปคืออ่าโซนในโซนของลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้นะคะเขายัง มีนโยบายคือปลดล็อก ของเมืองแล้วใช่ไหมคะ ก็ประชาชนทุกคนก็คือสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ ไม่ต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ สิบแปด สิบแปดหรือเปล่าเป็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ สิบแปด น่าจะเป็น สิบแปด กรกฎาคมเนาะก็เขาก็มีนโยบายให้กลับมาใส่หน้ากากเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอ่าตอนนี้คือสถานการณ์ก็ตอนนี้อ่า ยอดผู้ติดเชื้อนะคะของของทางโซน LA County นะคะ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่นะ เมืองหนึ่งเลยในสหรัฐอเมริกานะคะ ทุกคนก็ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ในแต่ละวัน ในยอด หก วันที่ผ่านมาแบบเยอะเยอะมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เขาต้องมีประกาศใช้นะคะ ให้สวมกลับมาสวมหน้ากากเหมือนเดิม เริ่มใช้ มาตรการนี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ก็คือเวลาเราออกไปที่สาธารณะนะ ก็ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ในในร่มอ่าอ่า grocery store นะคะ ร้านขายของชำที่ออกกำลังกายจากวันเสาร์นะ วันเสาร์ที่เราไปออกกำลังกายคือเราไม่ไม่ต้องใส่หน้ากาก แต่ว่าวันอาทิตย์คือเขาบังคับให้ใส่หน้ากากเข้าไปออกกำลังกายนะคะ ใครที่เข้าไปในโรงยิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาบังคับให้ใช้นะคะ ถ้าเข้าไปในที่สาธารณะ โดยสาเหตุที่ โดยสาเหตุที่เขาให้กลับมาใช้บังคับใช้ใส่หน้ากากอีกครั้งนะคะ เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ หก วันเพิ่มจำนวนติดกัน หนึ่งพัน คนต่อวันเลยนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นจำนวนมาก เพราะว่าทางเราได้การทำการฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมี จำนวนผู้ติดเชื้อเยอะขึ้น ทั้งๆที่ฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็เลยบังคับใช้ให้ทุกคน ใส่หน้ากากกันนะคะ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเข้าไปในส่วนของ อาคาร indoor นะคะ ก็บังคับใช้ให้ใส่สวมใส่หน้ากาก อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบนะคะ ซึ่งเราก็ทราบสถานการณ์ทางประเทศไทยแล้วก็หลายๆประเทศนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะ แล้วก็ปัญหาของตัว สายพันธุ์ใหม่ที่มันกลายพันธุ์เนาะเดลต้าทางสายพันธุ์โซนอินเดียใช่ไหมคะ ตรงนี้คือมันจะร้ายแรง แล้วก็ติดได้ง่ายขึ้น ก็ตรงนี้อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเราเองก็กลัวกลัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นห่วงพี่ญาติพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยเช่นกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับวัคซีนที่ดีๆ แล้วก็ ห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วก็อยากให้ส่วน บริเวณหมู่บ้านหรือว่าที่ที่เราอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไร้โควิดเนาะจะได้แบบปลอดเชื้อยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ อย่ากาดตกนะคะทุกคนล้างมือสวมหน้ากากนะคะ อย่ากาดตกเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบบ ช่วงแบบอันตรายมากๆเลยนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆนะคะ ทางโซนอเมริกานะคะ ก็ อีกเอออีกอันนึงนะคะที่ เขามีการหารือนะคะโซนทางทางส่วนของเรานี่คือเขากำลังหารือในส่วนของไฟเซอร์วัคซีนไฟเซอร์นะคะ เข็มสามว่าจะให้ใช้ในอเมริกาหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้คือกำลังอยู่ในช่วงหารืออยู่นะคะ ว่าตรงนี้เข็มที่สามจำเป็นไหมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไหมกับตรงส่วนของอคนที่จะไปฉีด อีกอีกเข็มหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าทางทางในส่วนของรัฐบาลเขาก็ยืนยันว่าการฉีดฉีดเข็มที่สองแล้วมันก็แบบ ป้องกันโรคได้แล้วก็สามารถที่จะป้องกันในส่วนของเชื้อโรคกลายพันธุ์ได้เขาก็การันตีอย่างนั้นนะคะเขาก็เลยยังไม่ได้สรุปแน่นอนว่าจะมี เข็มที่สามหรือเปล่าแต่ว่าทางบริษัทไฟเซอร์ นะคะเขาก็ได้มีการน่าจะมีการ ค้นคิดในส่วนของช็อตสามอยู่นะคะตรงส่วนนี้คือเขากำลังอยู่ในช่วงหารือกันอยู่ค่ะ ก็ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ข่าวสามนาทีอัปเดตข้อมูลสามนาทีเกี่ยวกับเรื่อง โรคระบาดนะคะ ก็ ขอไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Malihomด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะลานี่บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ลานี่มานั่งเฝ้าสวนนะคะ ลานี่บ๊ายบายทุกคนแล้วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ